สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกนกวรรณสุรสังวาลในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านให้ได้นะคะเด็กๆ ค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหากันนะคะ เรามาดูจำนวนเต็มล้านเป็นยังไงนะคะ ดูนะคะนักเรียน จำนวนเต็มล้านจะมีเลขโดดในหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นเลขศูนย์นั่นเองค่ะ ดังนั้นจำนวนเต็มล้านเวลาเรานับก็นับทีละหนึ่งล้านนะคะ หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียน เราเรียกว่าจำนวนเต็มล้านนะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านของ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น วิธีการสังเกตจากเส้นจำนวนนะคะ ก็ดูว่า สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น อยู่ระหว่างจำนวนเต็มล้านใดคะ ดูจากเส้นจำนวนค่ะ ก็อยู่ระหว่าง สองล้าน กับ สามล้านนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตจากโจทย์นะคะ จำนวนเต็มล้านให้เราพิจารณาตัวเลขในหลักแสนนะคะ และเราใช้หลักเกณฑ์เดิมนะคะ ถ้าเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะตอบจำนวนเต็มล้านที่น้อย แต่ถ้าเป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็ตอบจำนวนเต็มล้านที่มาก ทั้งนั้น เป็นเลขสามนะคะ หลักแสนเป็นเลขสาม เราก็ตอบจำนวนเต็มล้านที่น้อย ก็เลยตอบ สองแสนนั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านนะคะ วิธีการให้สังเกตที่หลักแสนนะคะ หลักแสนเป็นเลขแปดนะคะ เราจะมีเทคนิคว่าถ้าเป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด ก็ต้องบวกหนึ่งในหลักแสน แต่ตัวนี้นะคะ หลักแสนไม่มีเลข ก็หนึ่งบวกหลักแสนก็คือหนึ่งบวกศูนย์นั่นเอง ก็กลายเป็นหนึ่งแสนนะคะ ข้อนี้ตอบหนึ่งแสน ข้อที่สองนะคะ สองล้านหกแสนสามพัน ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านของ สองล้านหกแสนสามพัน คืออะไรคะ ค่ะ เราก็สังเกตที่หลักแสน ถ้าหลักแสนเป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็ต้องบวกหนึ่งในหลักแสน ดังนั้น หนึ่งบวกสอง ก็ได้สาม ตอบ สามแสน นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านของ สี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน คือ ตอบอะไรคะเด็กๆ จำได้ไหมคะ ก็ใช้หลักเกณฑ์เดิมนะคะ ก็คือสังเกตตัวเลขในหลักแสน หลักแสนเป็นเลขสามนะคะ เราก็ต้องปัดทิ้งนะคะ กลายเป็นศูนย์หมดเลย ดังนั้นจึงตอบ สี่ล้านนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านของ ยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่น คือ เราก็ดูหลักแสนนะคะ หลักแสนเป็นเลขสอง ซึ่งตามหลักเกณฑ์ถ้าเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ตอบจำนวนเต็มแสนที่น้อยก็คือใช้การปัดทิ้งได้เลยนะคะ ปัดทิ้ง นะ ดังนั้นเราก็ตอบ ยี่สิบเจ็ดล้านนะคะ ตอบ ยี่สิบเจ็ดล้าน ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านของ สามสิบสี่ล้านเจ็ดแสน คือจำนวนใดเราก็ดูเต็มล้านเราก็ต้องดูหลักแสน หลักแสนเป็นเลขเจ็ดก็ใช้หลักการที่ว่าถ้าเป็นเลขห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็ต้องบวกหนึ่งในหลักแสนนะคะ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ หลักสิบล้านก็ยังคงเป็นเลขสาม หลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนก็จะกลายเป็นเลขศูนย์หมดเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ สามสิบห้าล้านนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ ผ่านไปห้าข้อแล้ว พอที่เข้าใจแล้วยังคะ ค่ะ ก็มาสรุปบทเรียนกันนะคะ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน ให้พิจารณาจากเลขโดดในหลักแสน ถ้าน้อยกว่าห้าให้ปัดจำนวนทั้งหมดที่อยู่ทางขวาของหลักล้านทิ้ง ซึ่งจะทำให้จำนวนในหลักทางขวาของหลักล้านเป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับห้า ให้ปัดจำนวนทั้งหมดที่อยู่ในหลักทางขวาของหลักล้านขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้จำนวนในหลักที่ต้องการประมาณเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้าน และจำนวนในหลักทางขวาของหลักล้านทั้งหมดเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้าน ชั่วโมงต่อไปจะขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ เป็นเรื่องอะไรคอยติดตามชมกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ